อันนี้ อันนี้ อ้าวสองหัวดีกว่าหัวเดียว โอ้โห โอ้โห โอ้โหหล่อเกินครับจานช็อตนี้ อ้าหัวไหนไหนหน้า อ้า เกือบไปต่อกันที่ทีม deathmatch นะครับกับปืนที่หล่อที่สุดณเวลานี้กับเซต Desert นะจ๊ะ อ้าวสองหัวดีกว่าหัวเดียว ขึ้นมาตรงนี้แล้วซุ่มตรงนี้ วุบ โอ้โห โอ้โห โอ้เกือบตาย เฮ้ยมันกลับมามันกลับมา เอากลับมาก็กลับมากลับมาเหมือนกัน เฮ้ยมันกลับมาอีกแล้ว อ๋อมันกลับมาอีกไหมกลับมาอีกไหมกลับมาอีกไหม นึกว่าจะมาอีกเว้ยแต่มันต้องมาแน่แหละ มันมาแล้วมาแล้ว อ้าวไปสองก่อน อ้าวไปสาม โอเค อู้ไปกันเลย โอเคอ่ะ โอ้โห พี่ชาย อ๋อต่อไปต้อง shotgun นะครับไม่เป็นไรไว้ตาหน้าแล้วกัน ตานี้ขอบูด้วย Black Ops ก่อน <laughs> ไปกันต่อครับไปกันต่อ อุ๊ยอุ๊ยอ้าวโหไม่ทัน โอ้โหหล่อเกินครับจานช็อตนี้ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอเค กระสุนเหลือศูนย์โบโบเลย ไอหัวแคคตัสอีกแล้ว อ่า อ่าหัว อันนั้นนั่น อันนี้ มาอีกมาอีก โอเค ยูนิคอร์นโป๊ด อุ๊ยกระสุนหมดเฮีย ไปแล้วกับทอมสัน ขออนุญาตใส่กระสุนนะครับ ปืนนี้ขึ้นลำไม่ได้ก็ซัดไปเลย <laughs> เก็บสองเพื่อนเลย โอ้โหปืนเดิม โอ้โห ขอ เอ เค ดีกว่า อุ้ยบาเลตแน่เลยอย่างนี้ อ่า โอ้โห ว้าวหวานเจี๊ยบ ไปก่อนเด้อ โอ้โหยิงยากเหลือเกินปืนนี้ ไปกันต่อฮะ ไหนไหนหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน โอ้โหตลาดนัดของผมตรงนู้น อ่ากล้วยตะยวงไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วสอง <laughs> อายเรียบร้อย ไอ้นี่ อ้าวโจทย์เก่าโจทย์เก่าตัวนี้ <laughs> เออ อุ้ยไม่ทันอุ้ย เอ เค ไฟซะด้วยพี่ชาย ไป ไปไป โอ้ยเพียบ ห้าสิบสี่ครับผม ทำอะไรตรงนั้นไอ้หนุ่ม โอเคใส่กระสุน เพิ่มเลือด อุ้ย อุ้ยกระสุนหมด เฮ้ยแอบก่อน เกือบ คืออะไรวะโอ้โอเคอ่าพอได้พอได้ เอาปืนอะไรวะเนี่ย ลูกหมดอีกโอ้ยิงไม่ได้อีกแป้งบักอีกเออ เออ เออ เอ้ย รอบได้ไงวะเนี่ย โอเคเก็บตังค์รัวๆ โอ้ <laughs> ไปครับไปครับไป โอ้โหทุกมุมเลย ยังไม่ตายสักตัว ไกลไปไกลไประยะนี้ไกลไป ระยะนี้ยังพอได้ เฮ้ย โอเคเปลี่ยนกระสุน เออเก็บเลือดก่อน เออ โอ้หมดแล้วกระสุนกู เอเคช่วยพ่อด้วยลูก <laughs> มัวแต่เล็งแล้วสิ เอามาไงนี่ หมดแล้วกระสุนปืนกู <laughs> ตามมาแล้วจ้าบุยบุย <laughs> โอ้เวกเตอร์เหรอ ไปก่อนเว้ยเยอะชิบเป่งเลยโอ้ยมีอีกแล้ว อ้าวขึ้นมาอย่างนี้ก็โดนอีกครับ ปืนสั้นกันเลยวะ <laughs> ไม่มีปืนแล้ว เออ เฮ้ยปืนนี้รูดดีเว้ย เออหมด โอ้โห อ้าวฝนตกเหรอ โอ้โหอะไรครับเนี่ย เออเข้าหัวไปบ้งหนึ่งเมื่อกี้ เออเรียบร้อยจบไปนะฮะตานี้ หมื่นสี่เหรียญทองนะครับ ต่อไปเราทำภารกิจลูกซองนะฮะ